พัฒนาภาษาอังกฤษตัวเอง ฉบับคนขี้เกียจเรียนวนไปวนมาไม่เข้าหัวสักที มันจะส่งเมลมาหาเราทุกวันเลยเว้ย มันมีความแบบสำเนียงภาษาอังกฤษอะเอ้ยดีใจอะสวัสดีค่ะทุกคนออดีอีฟนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องพัฒนาภาษาอังกฤษตัวเอง ฉบับคนขี้เกียจเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษ ฟังไม่ค่อยออก พูดไม่ค่อยได้ แต่อยากฟังออกแล้วก็พูดได้ในชีวิตประจำวัน แต่ก็แบบขี้เกียจออกไปเรียนข้างนอก เรียนอยู่บ้านก็น่าเบื่อมันไม่มีอะไรมากระตุ้นอ่ะ คือจะทำยังไงดี มาจะมาเล่าให้ฟัง แต่จะขอเกริ่นก่อนว่า คือเราอะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ คือเรียนมาตั้งแต่เด็กๆอะเรียนวนไปวนมาไม่เข้าหัวสักที จนเราอยู่ม.ปลายใช่ไหมคือเพื่อนมาชวนไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเรียนจบพูดได้แน่นอนรับประกัน ในใจก็แบบ เฮ้ย คือตอนนั้นเราสนใจเลย ตอนนั้นแบบอยากพูดได้มากๆ แล้วพอรู้ราคาคอร์สคือแบบทุกคน คอร์สละเป็นหมื่น ตอนนั้นแบบเครียด คือแบบมันแพงมาก เอาจริงป่ะ ตอนนั้นแบบคิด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 อยู่หลายวันมาก ว่าจะเรียนดีไหม จนตัดสินใจ เอาว่าเออไปเรียนละกัน เพราะว่าอะถ้าสมมุติว่าเราเรียนจบไปใช่ไหม แล้วเราแบบพูดได้อะมันก็คุ้มกับเงินหมื่นที่เราเสียไป เราก็ไปเรียนดู จนเราเรียนจบคอร์ส สรุปก็คือแบบเอาตรงไหมเรา fail มาก
เราฟีลมาก
เพราะว่าคือเราก็ยังพูดไม่ได้แบบขนาดนั้นอะเข้าใจไหมเข้าใจไหม <laughs> เข้าใจมาชอบมาชอบมา อ่ะหยอกผ่านไป แล้วแบบเราเสียเงินไปเป็นหมื่นอะทุกคน เราก็เลยรู้สึกว่าตัวเรากับภาษาอังกฤษอะคงไม่ถูกกันแล้วแหละ คือดวงเราคงแบบไปด้วยกันไม่ได้อะหลังจากนั้นก็คือไม่ได้ไปหาเรียนอะไรอีกเลย จนตอนนี้มาเรียนมหาลัย คือแบบไม่ได้แล้ว จะปล่อยให้ตัวเองอ่อนภาษาอังกฤษแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าเรียนมหาลัยมันใช้ภาษาอังกฤษเยอะมาก คิดในใจคือแบบงานงอกแล้วทุกคนไม่ได้แล้วต้องไปหาวิธีที่จะมาพัฒนาภาษาอังกฤษตัวเองให้ได้ แล้วมันมีวันหนึ่งเว้ยเราก็นั่งเล่น Facebook IG ปกติของเราใช่ไหมแล้วมันก็มีโฆษณาคอร์สเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์อะขึ้นมาในใจก็แบบเฮ้ยรู้ได้ไงอะว่าเรากำลังแบบจะสนใจเรียนภาษาอังกฤษอะเคยเป็นไหมเวลารู้สึกแบบสนใจอะไรอะมันจะเด้งขึ้นมาเหมือนแบบเหมือนรู้อะเคยเป็นกันใช่ไหมสารภาพมาว่าเคยเป็นเหมือนกัน แต่ตอนนั้นก็คือเห็นแล้วก็ยังไม่ได้สนใจอะไรนะ ก็คือเขาผ่านไป เพราะว่าจะแบบไปหาดูหลาย ๆ ที่อะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าคืออะไร ทุกวันเราเล่นแบบ Facebook IG ของเราปกติใช่ไหม คือโฆษณามันขึ้นมาให้เราเห็นทุกวัน แม้กระทั่งเราดู YouTube อ่ะ มันก็ยังขึ้นมาให้เราเห็นแบบรีวิวเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย คือมันดูมีคนสนใจเยอะมากอะเออเราก็เลยอะลองเข้าไปดูใช่ไหม มันเป็นคอร์สเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ของ Eng Breaking แล้วราคาคอร์สมัน1,490 แล้วมันบอกว่าพัฒนาขึ้นได้ใน 3 เดือน ตอนนั้นแบบถามจริง 3 เดือน เออ น่าสนใจเนาะ แต่เราก็คิดอยู่นานกันนะว่าเราจะเรียนดีไหม อันนี้เราก็กลับมาคิดหลาย ๆ วันว่าแบบเรียนดีไหมอะจนสุดท้ายเรามาคิดว่าเป็นหมื่นเราก็เคยเสียมาแล้ว อันนี้อะไร1,490เสียอีกนิดมันจะเป็นอะไรไป เราก็เลยลองไปซื้อคอร์สมาเรียนดู พอเราซื้อคอร์สมาใช่ไหม เขาก็จะส่งหนังสือมาให้เรา2เล่ม ซึ่งมันก็จะมีเล่มนี้ ซึ่งมันเป็นเล่มที่เอาไว้ใช้เรียนเล่มเนี้ย ไอ้เล่มยาวๆเล่มเนี้ย ไอ้เล่มยาวๆเล่มเนี้ย แล้วมันก็จะมีอีกเล่มหนึ่ง มันคือเล่มนี้ คือเล่มนี้มันเป็นเล่มแผนปฏิบัติการในใจแบบ เฮ้ย เก๋อะทุกคน มันเหมือนรู้สึกเหมือนแบบมีอาจารย์มาคอยดูเราตลอดเวลา เข้าใจปะอะพอได้หนังสือ2เล่มนี้มาใช่ไหม เราก็ไปเรียนตามเขาไปเรียนตามรูปแบบขั้นตอนของเขาทุกอย่าง จนตอนนี้เราเรียนไปได้ประมาณเดือนหนึ่งทุกคน คือเราอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าเรารู้สึกว่าตัวเองอะพัฒนาการมันดีขึ้นอะการพูดการฟังของเราอย่างเงี้ยมันดีขึ้นอะจริงๆไม่ได้โมเมโมโซเลยนะ คืออย่างเช่นเมื่อก่อนอะถ้าเราฟังใครพูดภาษาอังกฤษมาอย่างเงี้ยคือจะฟังไม่ค่อยออกเลยนะว่าเขาพูดอะไรออกมา เอาจริงป่ะแต่ตอนเนี้ยก็คือฟังออกได้มากขึ้น แล้วก็การพูดเมื่อก่อนบอกเลยว่าเวลาพูดภาษาอังกฤษคือแบบไทยจ๋าแต่ตอนนี้ก็คือมันมีความแบบสำเนียงภาษาอังกฤษอะเอ้ยดีใจอะแต่จะบอกก่อนว่า Eng Breaking เนี่ยมันจะเน้นในด้านการฟังแล้วก็พูด เพราะว่าโดยปกติแบบมนุษย์แล้วอะตั้งแต่เกิดมาคือมันจะฟังแล้วก็พูดได้ก่อนที่จะไปแบบเขียนอ่านอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเป็นวิธีที่แบบ Eng Breaking เนี่ยเขาเอามาใช้ในการที่จะสอนเราอะรู้สึกว่ามันเป็นเทคนิคที่ดีอะที่เขาให้เราได้ฝึกฟังฝึกพูดก่อนที่เราจะแบบไปฝึกอ่านฝึกเขียนอะอะไรเงี้ย อีกอย่างเลยก็คือมันมีอันนึงที่เรารู้สึกแบบแปลกใจมากอะตรงที่มันจะส่งเมลมาหาเราทุกวันเลยเว้ย จริงๆ คือมันส่งมาหาทุกวันเลย มันจะมาบอกว่าเรามีเรียนนะ เราเรียนถึงบทนี้นะอะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบเอาจริงว่าไม่เคยเจอที่ไหนทำแบบนี้เลยนะจริงๆ ในใจก็รู้สึกว่ามันก็ดีเนาะ มันเหมือนมีคนมาคอยแบบช่วยกระตุ้นเราอะแล้วอีกประเด็นก็คือด้วยความที่มันเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ใช่ไหม เราก็คือแบบเราจะเรียนตอนไหนที่ไหนก็ได้อะแล้วเราสามารถเรียนแบบออฟไลน์ก็ได้ด้วย คือแบบบางทีเราออกไปข้างนอกเราไม่มีเน็ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราสามารถโหลดไฟล์เสียงอะเก็บเอาไว้ไปเรียนในที่ที่แบบเราไม่มีอินเทอร์เน็ตได้ ก็คือเป็นการเรียนแบบออฟไลน์ มันก็ดีเนาะ มันมีทางเลือกให้เราต้อง2ทางอะจะมาพูดถึงในคอร์สเรียน คือเขาจะสอนเรา3 step แค่3 step เท่านั้น step แรกคือเขาจะให้เราฟังแบบฟังไปเลยอะฟังไม่ต้องสนใจความหมายอะไรเลยอะ 2-3 รอบ เพื่อที่จะให้เราแบบชินกับสำเนียงแบบให้มันคุ้นหูอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมาทำให้ดู อันนี้ก็คือเรียนไปแล้วนะ เนี่ย มันจะให้เข้าไปแบบนี้ เนี่ยมันก็จะมีให้เราฟัง เราก็กดฟัง
Eng Breaking. Recording 1.1.
Hey, Peter?
How's it going?
คือมันจะประมาณนี้ คือเขาจะให้เราฟัง2-3รอบ step ต่อไป step ที่ 2 เขาก็จะให้เราฟังอีก แต่เขาจะให้เราฟังแบบช้าๆ แล้วก็อ่านสคริปต์ อ่านเนื้อหาไปด้วย ทำความเข้าใจ ตรงไหนไม่เข้าใจว่ามันแปลว่าอะไร เขามีคำแปลให้เราอ่าน ทำความเข้าใจกับมัน ซึ่งการฟังแบบช้าๆของเขาอะไม่ใช่การที่เขาแบบเอาไฟล์เสียงอะมาลด speed ลงนะ แต่มันเป็นการที่เขาอะให้ชาวต่างชาติอะพูดช้าๆจริงๆ เพราะฉะนั้นการออกเสียงการเน้นพยางค์อะไรเงี้ย คือเราจะฟังออกได้ชัดเจน เราก็ฟังแบบเนี้ยไปประมาณ 3-4 รอบจนกว่าเราจะเข้าใจเนื้อหาของมันชัดเจน ต่อไป step ที่ 3 step สุดท้าย มันเป็น step ที่มันจะฝึกให้เราได้ฟังให้ทันกับเจ้าของภาษาจริงๆอะก็คือเขาจะให้เราฟังในระดับความเร็วที่เท่ากับเจ้าของภาษา เพราะฉะนั้นมันเลยจะทำให้เราอะสามารถฟังออกได้เวลาไปฟังกับต่างชาติจริงๆอะเนี่ยมันก็มีแค่3 step คือมันไม่ได้ยากอะไรเลย แล้วเราจะเรียนในไหนก็ได้ด้วย จะในโทรศัพท์ iPad โน้ตบุ๊ก คอม คือเราเรียนได้หมดเลย เผลอๆถ้าเราแบบออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย เราลืมพกหนังสือไปอย่างเงี้ย เราก็มีแค่โทรศัพท์ใช่ไหม เราก็เรียนได้ เพราะว่าในคอร์สอะมันมีให้เราดู คือมันสะดวกหมดจริงๆอะพวกคนที่แบบเรียนยุ่งไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ย คือมันก็เรียนได้นะ เพราะว่าวันหนึ่งอะเราจะเรียนแค่ 30 นาที เราจะเรียนแค่ 1 ชั่วโมงก็ได้ คือเราบริหารเวลาเองได้เลยอะคือเขาไม่ได้มาบังคับว่าเราจะแบบวันนี้เราจะต้องเรียน 2 ชั่วโมง เราจะต้องเรียน 3 ชั่วโมง เราจะต้องเรียน เราจะต้องเรียนนะอะไรเงี้ย คือเขาไม่ได้มาบังคับเลย คือเราจัดการเวลาของเราเองได้เลย คือยืนกวาดบ้านอยู่บนรถเมล์อะไรเงี้ย ก็เรียนได้นะ คือเราเคยนะ เราแบบตอนเราอยู่บนรถเมล์ใช่ปะว่างไม่มีอะไรทำไง มีโทรศัพท์ มีแค่โทรศัพท์ เอาขึ้นมาเรียนแล้วเราก็อ่ะแค่ใส่หูฟังแล้วก็แบบก็เรียนเรียนไปอย่างเงี้ย เฮ้ยมันก็เรียนได้อะคือสะดวกหมดอะจริงๆ แต่ไม่ใช่ว่าวันนี้เราเรียนแล้ววันต่อไปเราไม่เรียนแล้ววันต่อไปเราก็หายไปอย่างเงี้ย แล้วก็หายหายหายไปเลย อย่างนี้ก็ไม่ได้นะ คือเราก็ต้องมีระเบียบวินัยกับตัวเอง ในเมื่อเขาอะมีทั้งแบบแผนปฏิบัติมาให้ แล้วก็ไหนจะส่งเมลมาให้อีก เขากระตุ้นเราขนาดนี้ ถ้าเราไม่มีระเบียบวินัยกับตัวเองเรียนแล้วก็เททิ้งอะบอกเลยว่าเรียนที่ไหนก็ไม่พัฒนานะจ๊ะ นี่ก็เลยอยากมาแนะนำพวกที่แบบว่าอยากพัฒนาตัวเองแต่ว่าเป็นสายขี้เกียจขี้เกียจกระตุ้นตัวเองเหมือนเรา แล้วก็ได้มีตัวนี้มาช่วยกระตุ้นนะจ๊ะ อยากลองเรียนก็ search ไปเลยในแบบ Google Facebook IG อะไรเงี้ย YouTube ก็เจอนะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็จบแล้ว พัฒนาภาษาอังกฤษตัวเองฉบับคนขี้เกียจเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย